ฉลองครบรอบ 28 ปี APEX ความงามที่คุณไว้วางใจพร้อมเปิดตัวเทคโนโลยียกกระชับ Volnewmer ใหม่ล่าสุด APEX สถาบันความงามชั้นนำระดับประเทศ ให้บริการมากกว่า 50 สาขา และได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามาอย่างยาวนานถึง 28 ปี จัดงานฉลองครบรอบ 28 ปี APEX ความงามที่คุณไว้วางใจ นำทีมโดยแพทย์หญิงจิราคุณากรวงศ์พร้อมด้วยแพทย์หญิงรัตติยาเตชะขจรเกียรติ และแพทย์หญิงณัชชาณหนองคายแห่ง APEX ซึ่งตลอดเวลาดำเนินงาน โดยมุ่งหวังสร้างมาตรฐานใหม่แห่งวงการศูนย์ความงามในเมืองไทย เป็นศูนย์รวมแพทย์ฝีมือดี พร้อมด้วยประสบการณ์และความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง รวมถึงมีนวัตกรรมความงามที่ดีที่สุด ได้มาตรฐานและปลอดภัยจากทั่วทุกมุมโลก มุ่งสู่การเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ในการเป็น Jewelry and Beauty Hub ของโลก งานนี้ยังได้รับเกียรติจากมิสเตอร์ ซอกซังยอบ ประธานกรรมการบริหารจากบริษัทควอนตัมเฮลท์แคร์ไทยแลนด์จำกัด ที่เดินทางมาร่วมงานด้วยตัวเอง ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นหนึ่งเมื่อวันก่อนค่ะ
ค่ะก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ คือในปีนี้เนี่ย APEX Medical Center ของเราเนี่ยครบรอบ 28 ปีนะคะ ก็คือเราจัดงานเพื่อตอบแทนความไว้วางใจที่คนไข้เนี่ยมีให้เรามาตลอดนะคะ ในงานวันนี้ก็คือในหัวข้อธีมว่า APEX Beautopia นะคะ 28 ปีแห่งอาณาจักรความงามที่ทุกคนไว้วางใจนะคะ ก็ตลอด 28 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันการันตีชื่อเสียงว่าเราเป็นคลินิกผู้นำด้านนวัตกรรมความงามและเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ คืออาจารย์ณัฐพัฒน์เจ้าผู้ก่อตั้งเนี่ยมุ่งเน้นในประสิทธิภาพความงามที่มีความปลอดภัย แล้วก็เราพัฒนาทีมแพทย์ให้มีความชำนาญนะคะ สิ่งนี้ก็ทำให้ APEX เราเนี่ยมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานตลอด 28 ปีนะคะ และในปีต่อไปเนี่ยเราก็จะพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ การที่เราพัฒนาเทคโนโลยีแบบนี้ทำให้คนไข้ไว้วางใจนะคะ แล้วก็รับเข้ารับบริการของเรามาตลอด จนปัจจุบันเนี่ยเรามีสาขามากกว่า 50 สาขาทั่วประเทศไทยนะคะ รวมถึงสาขาในต่างประเทศอย่างกัมพูชาเราก็มีแล้วนะคะ ฉะนั้นคือปีนี้เราก็รู้สึกขอบคุณมากเลยอยากจัดงานยิ่งใหญ่ร่วมกับบริษัทยกกระชับเครื่องมือทางด้านความงามที่ชื่อดังของเกาหลีนะคะ คือบริษัท Quantum Healthcare นะคะ ซึ่งมี CEO ของ Quantum อย่างมิสเตอร์เคนนะคะ มาร่วมเฉลิมฉลองกับเราในปีนี้นะคะโดยเราเปิดตัวเครื่องยกกระชับตัวใหม่ที่ชื่อว่า Volnewmer นะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยกกระชับเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีอย่างและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่เราได้ร่วมมือกันระหว่าง 2 บริษัทเพื่อพัฒนาวงการทางการแพทย์ด้านความงามให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ
อย่างภายในงานนี้เราจะเห็นนวัตกรรมใหม่ๆมีอะไรบ้าง
ค่ะ อย่างที่กล่าวไปก็คือวันนี้นะคะ เราเปิดตัวเครื่องที่เรียกว่า Volnewmer นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องยกกระชับเทคโนโลยีล่าสุดนะคะ เป็น Monopolar IF นะคะ ซึ่งเน้นในการเพิ่ม volume กับผิว แล้วก็ยกกระชับในเวลาเดียวกัน โดยที่มีความรู้สึกสบาย ไม่เจ็บ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูง เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการการยกกระชับที่รวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ
อย่างวันนี้น้องมีนมาด้วยเป็นยังไงบ้างครับมีน
ครับ
อาบน้ำวันละ3 รอบ ยังไงบ้างกับการหน้าใสเรามันต้องมีอุปกรณ์เทคโนโลยีนวัตกรรมช่วยยังไงบ้าง
<laughs> อ่าก็ คือ เริ่มจากนี้ก่อนคือตอนแรกที่ทาง APEX ชวนมาเราก็ดีใจนะเพราะว่าเราแบบได้ยินชื่อเสียงของ APEX มานานนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่แบบเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆด้วยแล้วก็ครบรอบ 28 ปีด้วยครับก็เราก็อยากมาเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้เป็นก้าวต่อๆไปของทาง APEX ครับผมก็สนุกมากครับดีใจมากแล้วก็ได้แบบรู้จากพี่หมอถึงแบบนวัตกรรมใหม่ๆนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยได้ยินแล้วอยากจองเข้าไปทำหน้าแล้วตอนนี้
จริงๆมีนมีปัญหากับเรื่องผิวพรรณไหม
มีปัญหาคือถ้าจะหาปัญหามันก็หาได้แหละเอางี้พูดอย่างนี้ดีกว่าคือหน้าของเราทุกคนอ่ะเราส่องไปส่องมาเอ๊ะตรงนี้มันได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมคิดว่า เติมดีกว่าใช้คำว่าเพิ่มเติมจากที่เรามีอยู่ดีกว่าเราก็พยายามดูแลเต็มที่อะเนาะพี่หมอเนาะแต่ว่า
อือฮึ
อายุมันก็โตขึ้นเรื่อยๆหรือว่าบางวันเราเจออะไรที่แบบ มลภาวะบ้างหรืออนนู่นนั่นนี่บ้างมันก็มีโอกาสที่จะต้องแบบ เสื่อมลงบ้างอะไรเงี้ยผมคิดว่าเราก็มีโอกาสได้มาเติมบ่อยๆอย่างปัญหาหลักๆของผมแล้วกันผมว่าช่วงเนี้ย มลภาวะมันหนักไงรูขุมขนน่ะกว้างขึ้นบ้างแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอมันเป็นนักแสดงอ่ะมันต้องเป๊ะมากเงี้ยบางมุมที่เรารู้สึกว่าหน้าสดๆเราอ่ะโอเคแล้วแต่กลายเป็นว่าพออยู่ในกล้องอ่ะมันไม่ได้เหมือนตัวจริงที่เราส่องกระจกขนาดนั้นก็เข้ามาปรึกษาคือทุกวันนี้มันแบบยันแบบว่าองศาของหน้าอะไรเงี้ยเนาะพี่หมอเนาะ
อืม ใช่ใช่
งั้นคุณหมอมองของมีนต้องมีปัญหาอะไรต้องเติมตรงไหนไหม
อืมครับ เชิญ consult ได้เลยครับ
รีวิว
<laughs> คืออย่างที่เราคุยกันว่าคือคนส่วนใหญ่เวลามองน้องมีนเนี่ยคือมันเป๊ะไปหมดเลยดีหมดเลยแต่ว่าเจ้าตัวเองเขาจะรู้ตัวเอง
ครับ ใช่
แล้วก็อย่างที่น้องบีนบอกว่าอาชีพน้องมีนคือเข้ากล้องตลอดกล้องมันมีความละเอียดมากกว่าตาเรานะคะฉะนั้นคือสิ่งที่น้องมีนกังวลด้วยอายุด้วยงานเนี่ยมันก็เหมาะกับตอบโจทย์กับเครื่องที่หนึ่งเลยคือทำให้คุณภาพของคอลลาเจนของผิวเนี่ยดีขึ้นนะคะคือรูขุมขนที่เข้ากล้องเนี่ยมันเนียนกริบ สองก็คือทำให้โครงสร้างหน้าเนี่ยมีความกระชับ
อืม
อย่างน้องมีนเรามองจากตาเปล่าเนี่ยหน้าเป๊ะเลยแต่พอเข้ากล้องปุ๊บดูเหมือนน้องจะอ้วนขึ้น 30%
เออใช่คนอ่ะมักจะทักไงว่าตัวจริงอุ้ยตัวจริงผอมกว่าในละครนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ผอมใช่ ฉะนั้นคืออย่างวันนี้ที่เราเปิดตัว Volnewmer นะคะก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะกับน้องมีนโดยตรงเลยคือ1ตอบโจทย์ปัญหา2รวดเร็วไม่เจ็บ
อืม
นะคะอย่างน้องมีนคือคุณผู้ชายเนาะเราก็ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเจ็บเราก็ไม่ทนแล้วก็เราต้องการความรวดเร็วน้องมีนไม่มีเวลาพัก
ครับ ครับ
ไม่มีเวลาทำนานไม่มีเวลาพักนานประมาณนั้นนะคะก็เนี่ย
ครับ
Volnewmer นะก็ตอบโจทย์กับน้องมีนเลยจนทุกมิติของปัญหาของน้องเลยนะคะประมาณนั้นก็สามารถแวะมาที่
อืม
APEX ได้
ด้วยความยินดีฮะ
สุดท้ายคุณหมอฝากงานวันนี้แล้วก็9 28ต่อไปของเอเปกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ขอฝากนะคะ APEX Medical Center นะคะคือหมอเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่อยู่ในวงการความงามหรือเคยได้ผ่านเลเซอร์ในกลุ่มยกกระชับมันเนี่ยจะได้ยินชื่อ APEX เสมอนะคะเพราะเราคือผู้นำในนวัตกรรมด้านความงามที่ ดีพรีเมียมทุกคนนึกถึง APEX ก็อยากจะให้ไว้วางใจเราต่อไปนะคะ เรามุ่งมั่นแล้วก็เราให้คำสัญญาเลยว่าเราจะคัดสรรนวัตกรรมดีๆนะคะ ที่มีประสิทธิภาพสูงมีความปลอดภัยนะคะ และเราจะพัฒนาทีมแพทย์ของเรานะคะ ให้มีความชำนาญมากขึ้น ให้ทุกคนที่เข้ามาที่ APEX เนี่ยได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และมีความปลอดภัย มีความประทับใจนะคะ ก็ขอฝากไว้ในปีต่อไปนะคะ ติดตามงานดีๆจากของ APEX ที่เราจะมีอัปเดตได้เรื่อยๆนะคะทั้งทางช่องทางโซเชียลต่างๆ แล้วก็ในสาขานะคะ ใครที่อยากดูแลตัวเองเข้ามาปรึกษากันได้เลย ไม่ต้องกังวลใจนะคะ APEX ของเราจริงใจแล้วก็พร้อมให้บริการค่ะ